สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็เพื่อนๆชาว Socialcam ของโนนาด้วยนะคะ ก็ห่างหายไป สองวันนะคะ ก็ไม่ได้อ่าน Socialcam เลย ก็มัวแต่อ่านหนังสือนะคะ ก็เลยไม่ได้อ่าน Socialcam นะ วันนี้ก็เลย มาทำซูชิให้ดู นี่เราจะมาทำซูชิ โอเคป่ะ เราก็จะใช้สาหร่าย คือสาหร่ายนะคะ แล้วก็นาจะใช้ ข้าว คือนาทำไปบางส่วนแล้ว อันนี้เป็นข้าวของซูชิเลยนะ ที่เขาต้องทำซูชิเลยอะไรอย่างนี้ เราก็เอาข้าวเนี่ย ใส่อย่างนี้ใช่ปะ เห็นปะคะ น่าจะเห็นนะ เอาข้าวใส่ แล้วก็ มี ปลา มีแตง มีแครอท มี เอ่อ หลายๆอย่าง ใส่เข้าไปเลย ทำไม่เป็นหรอก มั่วๆ นะ ไม่ได้เข้า Socialcam สองวัน แต่ก็ไปแอบส่องดูคนอื่นนะ คิดถึง นะคะ ก็ จริงๆแล้วนาไม่ได้ตั้งใจจะสอบ นะ แต่ว่าก็คืออ่าน อ่านเฉยๆ อ่านแบบอ่านท่องจำอะไรเงี้ย เพราะนาสมองไม่ค่อยดีหรอก ก็อ่านแล้วก็ถ้าวันไหนเกิดว่า อยากสอบขึ้นมาอะไรเงี้ย จะได้แบบเออ สอบไปขับขี่อะไรเงี้ยนะ ก็ใส่แบบนี้ เห็นปะคะ ชอบข้าวเยอะก็ใส่เยอะนะ ชอบข้าวน้อยก็ใส่น้อย โอเคป่ะ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็จะใส่ นี่ เรียกว่าอะไร ปูอัด เราก็จะแบ่งอย่างนี้ แบ่งครึ่ง อีกครึ่งหนึ่งใช่ไหม เราก็ใส่ปลา อืม ร่อย แล้วก็อันนี้คือ แครอท ใส่สองข้างเลย ใส่แตงด้วย แตงก็หั่นเป็นเล็กๆแบบนี้นะ ไม่ได้มืออาชีพนะ ไม่ได้ไปหัดที่ไหนมานะ หัดเอง ทำเอง เก่งปะ แล้วก็ใช้นี่ ใส่ลงไป แล้วแต่ชอบนะ เห็นปะ แล้วนาก็จะม้วน เห็นปะ เวลาเราม้วนเราก็ เก็บแบบนี้แล้ว ปึ๊บ ตรงนี้เราก็จะใช้น้ำ หิวอ่ะอ่านหนังสือจนปวดหัวตรงนี้ เครียดสมองไม่รับอะไรแล้ว อ่านวันละสามชั่วโมงพอแล้ว นะไม่ต้องเยอะ เห็นป้าก็จะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ปะ เก่งเนาะ เฮ้คนไรชมตัวเองก็เป็น เออ อ่า ก็ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เห็นปะอืม นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาทำอย่างนี้หรือเปล่า เนี่ยมันก็ออกมาเป็นแบบเนี้ย เสร็จปุ๊บใช่ปะ แล้วก็จะทำการ ตัด มีดอะเห็นปะคมมากเพื่อนซื้อให้เพื่อนซื้อให้มันเกิด แล้วนาก็จะเอาใส่น้ำใช่ปะเอาน้ำอันนี้แล้วนาก็จะตัด ฟึบ เห็นปะจะออกมาเป็นแบบนี้ เออ เห็นปะ ที่เหลือนะเราก็ใส่ปากเลย อืม อร่อย อืม นะ น่ากินใช่ไหมเนาะ มีแบบนี้ด้วย อือ เดี๋ยวทานเผื่อทุกคน ห้านาทีกว่าแล้ว ไปละบ๊ายบาย